อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเจ้ากล้อง G ร้อย มาที่เครื่อง Mac ก็มีแค่สาย USB ที่แถมมาให้ ถ้าใครใช้เครื่อง Mac ที่มีพอร์ต USB เราก็ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่ม อย่างเครื่องผมเป็น MacBook ที่มีพอร์ต USB Type C พอร์ตเดียว ผมก็จำเป็นต้องซื้อตัวนี้มาเพิ่ม ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับ เพื่อใช้กับสาย USB ตัวนี้สำหรับคนที่คิดว่าสายตัวนี้มันสั้นไปแล้วก็ซื้อสายยาวมาใช้งานแทนสายตัวนี้ได้ แล้วก็สำหรับเครื่อง Mac นะครับเราก็จะติดตั้งตัวซอฟต์แวร์ สอง อันนะครับ อันนึงเป็น plugin อันนึงเป็นตัวควบคุมเรื่องระบบการไลฟ์ตัวควบคุมระบบการไลฟ์นะครับผมก็ทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับมันเป็น playlist นะครับก็คือรวมตัวนี้ด้วย รวมตัวนี้ด้วยเป็นซอฟต์แวร์ Streamlabs OBS เดี๋ยวเราไปติดตั้ง plugin พร้อมกันนะครับว่าติดตั้งกันยังไง อันดับแรกเลยเราจะเข้ามาที่หน้าเว็บนี้ก่อน จากนั้นนะครับเราก็เลื่อนลงมา เดี๋ยวมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับสำหรับหน้าเว็บนี้ เรามาดูตารางนี้กันครับ ตารางนี้ก็เพื่อจะดูว่าซอฟต์แวร์ที่จะ support ให้เจ้ากล้อง G ร้อย มันเป็น webcam มีซอฟต์แวร์อะไรบ้าง ในคลิปนี้นะครับผมก็ใช้ตัวแอปพลิเคชันของ OBS นะครับเป็น Streamlabs OBS เพื่อสาธิตว่าเจ้า G ร้อย เป็น webcam ให้กับซอฟต์แวร์นี้ได้ แล้วเราเลื่อนหน้าเว็บลงมาเราก็จะเห็นคุณสมบัติของตัวฮาร์ดแวร์ที่ใช้กับระบบปฏิบัติการ Windows แล้วก็ระบบปฏิบัติการ Mac โอ เอส นะครับว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้างก็ดูที่เครื่องของเราด้วยนะครับ เมื่อเราดูคุณสมบัติว่าเครื่องเราสามารถที่จะใช้ได้เราก็เลื่อนหน้าเว็บขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็จะเห็นเมนูคำว่าซอฟต์แวร์ Download เราก็คลิกไปเลยครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างใหม่ขึ้นมา ในหน้านี้นะครับก็บอกเลยนะครับว่าถ้าเราใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับไฟล์มันจะเป็นนามสกุล exe ส่วนใครใช้ Mac โอ เอส ตัวไฟล์นะก็จะเป็นนามสกุล พี เค จี แล้วก็ด้านล่างลงมานะครับเราก็จะเห็นว่ามีกล้องรุ่นไหนบ้างที่สามารถใช้เป็น webcam ได้ แล้วเลื่อนหน้าเว็บลงมานะครับเราก็จะเห็นเป็นตัวหนังสือแดงๆ ให้เราอัปเดตเฟิร์มแวร์ของกล้องเราให้เป็นเป็นปัจจุบันที่สุดนะครับ จากนั้นครับเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ เราก็จะเห็นว่าเราจะดาวน์โหลดด้วยระบบปฏิบัติการอะไร ระบบปฏิบัติการ Windows หรือระบบปฏิบัติการ Mac โอ เอส ในคลิปนี้เราใช้เครื่อง Mac ในการสาธิตนะครับ เราก็เลือกที่เครื่อง Mac นะครับ จากนั้นก็คลิกที่เมนู มันก็จะมี pop up เมนูขึ้นมาให้เราเลือกรุ่นของกล้องที่เราใช้อยู่ เราก็ใช้ G ร้อย หรือ หนึ่งร้อยสิบ ก็ขึ้นอยู่กับภูมิภาค แต่ละที่ก็จะใช้ชื่อไม่เหมือนกัน ก็จะเป็น G ร้อย กับ G ร้อยสิบ นะครับ เราก็เลือก G ร้อย G ร้อยสิบ จากนั้นนะครับก็ใส่ serial number ก็ดูที่ฐานของกล้องนะครับ ก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับ ก็ใส่ให้ถูกต้องด้วยนะครับ พอใส่ตัว serial number ของกล้องเราเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดได้เลย มุมด้านขวาบนนะครับก็เป็นสถานะการดาวน์โหลดเสร็จสิ้น จากนั้นนะครับก็มาที่เมนู Finder ก็ดูที่ตำแหน่งที่เราเซตค่าให้มันดาวน์โหลดลงที่โฟลเดอร์ไหนนะ default ของเครื่อง Mac ก็มาที่ดาวน์โหลดอยู่แล้วนะครับ เราก็ไปคลิกที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา มันเป็นไฟล์ plugin นะครับ พี เค จี อย่าลืมนะครับ เครื่อง Mac ไม่ว่าจะติดตั้งแอปที่อยู่ภายนอกของ Apple Store หรือตัว plugin นะครับ เราต้องไปเช็คที่ System Preference ไปที่ Security Privacy ให้มันเป็นเหมือนกับลูกศรที่ผมชี้อยู่นะครับ ให้เลือกตรงนี้กลับมาที่ Finder ก็มาดับเบิลคลิกที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา มันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็คลิกที่ Continue ไป นะครับ แล้วก็คลิกที่ continue อีกรอบนึง จากนั้นก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาก็คลิกคำว่า agree ไป ที่หน้าต่างตัวนี้นะครับก็จะมีสาม option ให้เลือกนะครับ ก็คือด้วยระบบความปลอดภัยของเครื่อง Mac มันสามารถสร้างได้หลาย user นะครับ เราก็จะติดตั้งที่ทุก user เลยไหม เวลาจะใช้ plugin ตัวนี้ หรือจะใช้ตัว user นี้ user เดียวนะครับบรรทัดที่ สอง ตัวที่ สาม ก็คือว่าจะติดตั้ง plugin ที่ hard disk external หรือเปล่าก็แล้วแต่เรา ส่วนผมผมก็เลือกตัวแรกไปก่อนนะครับ จากนั้นผมก็คลิก continue แล้วก็คลิก install จากนั้นก็จะมีหน้าต่าง pop up ให้เราใส่รหัสของเครื่องเราเวลาเราจะเข้าเครื่องครั้งแรกนะครับ เป็นเรื่องปกติของการติดตั้งซอฟต์แวร์บนเครื่อง Mac นะครับ เราก็ใส่รหัสของเครื่องเราลงไป จากนั้นก็คลิกปุ่ม install software หน้านี้ก็เป็นสถานะของการติดตั้งตัว plugin นะครับถ้าเสร็จสิ้นก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ เราก็คลิกปุ่ม restart นะครับแล้วก็จะมี pop up ขึ้นมาให้เราลบไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไหมก็ลบไปเลยครับ เดี๋ยวมันมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ไม่ต้องเก็บไว้ที่เครื่องนะครับ แล้วก็คลิกที่ move to bin พอมาดูที่ Finder ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมามันก็หายไป จากนั้นเครื่องก็จะ restart เอง ตอนนี้เรามีซอฟต์แวร์ด้วยกัน สอง ตัว ตัวหนึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการจัดการในการไลฟ์นะครับ ก็เป็น Streamlabs OBS ซึ่งเคยทำคลิปไปแล้ว เดี๋ยวมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับ มันเป็น playlist แล้วก็ตัว plugin เพื่อให้เจ้า G หนึ่งร้อย กลายเป็นกล้อง webcam ให้กับเครื่อง Mac เครื่องของเรา ก่อนที่จะเปิดตัว Streamlabs OBS ขึ้นมาเราก็ไปเปิดเครื่อง G หนึ่งร้อย กันก่อน เราก็เชื่อมต่อตัวหัว USB ตัวนี้นะครับ ต่อเข้าไปอย่างนี้เลย เมื่อเราเชื่อมต่อสายตัวนี้กับตัวกล้องเราก็เชื่อมต่อตัวนี้กับคอมพิวเตอร์หรือเครื่อง Mac ของเรานะครับเราก็เสียบเข้าไป ตัวนี้ก็จะ connect ไปที่เครื่อง Mac เครื่อง G หนึ่งร้อย นะครับ เวลาเราเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือเครื่อง Mac นะครับ สถานะมันจะเป็นการกำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่ ถ้าเราเสียบแล้วไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่อง G หนึ่งร้อย ไปพร้อมกันเลยนะครับ สักพักก็ขึ้นสถานะแบบนี้ เราก็เลื่อนมาที่ webcam ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคไป หน้าจอ Info ตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราต้องการที่จะให้มันขึ้นสถานะแบบไหนก็กดตรง Display ตรงนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ ก็แล้วแต่เราชอบนะครับ มันปรับได้ เราก็เปิด Streamlabs OBS ขึ้นมา ก็มาที่ตัว Source นะครับ หรือแหล่งข้อมูลก็คลิกที่ตัวเครื่องหมายบวกก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา เราก็เลือก Video Capture Device นะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่ม Add Source หน้าต่างนี้เราก็ตั้งชื่อให้มันเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์เราจะตั้งเป็น G หนึ่งร้อย ก็ได้ หรือจะเป็นสมมุติว่าเรา G หนึ่งร้อย เป็นกล้องหน้าก็บอกว่าเป็นกล้องหน้าเป็น in the front ก็แล้วแต่เราจะตั้งชื่อนะครับ ขอให้มันสัมพันธ์กับสิ่งที่เราทำงาน ผมก็ใส่คำว่า G หนึ่งร้อย นะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่ม add source นะครับ มันก็มีหน้าต่างนี้ขึ้นมา เราก็คลิกที่ device นะครับ หรืออุปกรณ์ตามลูกศรที่ผมชี้ไว้นะครับตอนนี้ผมมีเมนูด้วยกัน สาม เมนูนะครับ ก็จะเป็นตัว เอช ดี สามสิบเอ็ด ซึ่งผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับกล้อง G เก้าสิบห้า ผมใช้ video capture ที่ชื่อว่า เอช ดี สามสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้นะครับมันก็มีตัวเลือกเพิ่มมาอีกจาก สอง ก็เป็น สาม ก็คือ Lumix Webcam Software ถ้าเราเปิดกล้อง G หนึ่งร้อย ค้างไว้ก่อนแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็น Lumix อย่างเงี้ยแป๊บเดียวเราก็จะเป็นภาพที่เรากำลังใช้กล้องจับไว้อยู่ แต่ถ้าเรายังไม่เปิดกล้องมันจะเป็นอย่างเงี้ยค้างไว้ตลอดจนกว่าเราจะเปิดกล้องนะครับ ถ้าเราเปิดกล้องไว้เลยนะครับ มันก็จะเป็นภาพที่เราใช้กล้องจับสิ่งที่เรากำลังจะถ่ายไว้อยู่เหมือนกับในตัวอย่างรูปภาพนี้นะครับ จากนั้นเราก็คลิกปุ่ม Done ไปเลย เราก็จะได้ข้อมูลที่ตัวกล้องแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่จอที่เราจะถ่ายทอดสดไปก็จะเป็นแบบนี้โดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ มันจะเคลียร์นะครับ ส่วนตัวกล้องก็จะมีข้อมูลต่างๆ คนที่ดูแลกล้องก็จะสามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ที่ตัวกล้องได้เลย โดยที่ไม่แสดงข้อมูลเหล่านี้นะครับที่ตัวคอมพิวเตอร์ที่เราจะไลฟ์ออกไป ผมจะลองโฟกัสดูนะครับ มันจะเห็นว่ามันมีการ delay ขนาดไหน เพราะว่าถ้าโฟกัสแบบ manual มันจะมี magnify เข้ามาช่วย เดี๋ยวผมจะลองโฟกัสดูนะครับ มีการ delay ประมาณนี้ เดี๋ยวกดชัตเตอร์ครั้งหนึ่งค้างไว้ แล้วก็มันจะกลับหน้าปกติ ก็ delay ประมาณนี้ ผมจะลองกดบันทึกวิดีโอนะครับ ขณะที่เราไลฟ์มันจะเป็นปฏิกิริยายังไงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สัญลักษณ์ของการบันทึกจอก็จะดับไปนะครับ มันไม่สามารถบันทึกในขณะที่ไลฟ์ได้นะครับ เราก็ต้องให้เครื่องมันใช้ฟังก์ชันในการบันทึกในขณะที่ไลฟ์เอานะครับ ก็บันทึกลงที่เครื่อง ถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็แก้ปัญหาโดยการปิดซอฟต์แวร์แล้วเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ พอเปิดแอปขึ้นมาใหม่ มันก็ใช้งานได้ปกติ ตอนนี้เรามีปัญหาอยู่สองทางก็คือเวลาเราไลฟ์เราบันทึกที่ตัวกล้องไม่ได้ เราต้องอาศัยตัวซอฟต์แวร์บันทึกในขณะที่เราไลฟ์ แล้วก็ระบบเสียงนะครับ มันจะไม่มีเสียงมาตามเส้นทางนี้นะ เสียงมันต้องหาไมค์ภายนอกถึงจะใช้ได้หรือไมค์ built-in จากเครื่อง Mac นี้ ก็ประมาณนี้นะครับในการใช้กล้อง G หนึ่งร้อย เป็น webcam กล้อง webcam มันได้แค่ภาพ ส่วนระบบเสียงเราต้องมีการจัดการเองนะครับว่าเราจะเอาระบบเสียงเข้าเครื่อง Mac ยังไง มันก็มีหลากหลายวิธีก็สอบถามกันเข้ามาได้ ถ้าไม่สะดวกแบบนี้เราก็ใช้ Video Capture แต่ Video Capture มันก็จะมีข้อเสียของกล้อง G หนึ่งร้อย ก็คือว่าจอฝั่งกล้องมันจะดับ แต่มันก็ไปโชว์ที่ตัวคอมพิวเตอร์อยู่ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันของกล้อง G หนึ่งร้อย นะครับ ก็ราคาประมาณนี้ก็ทำได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ คลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมก็จะมาแชร์ให้เราได้รู้จักกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ